ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ แต่เลขเข้า4งวดติดมานี่รู้สึกว่า งวดนี้งวดที่5เด้อค่ะพี่น้องเด้องวดนี้งวดที่5เนาะค่ะ รถติดเป็นกิโลค่ะพี่น้องค่ะ2กิโลค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งรถพี่น้องค่ะบรรยากาศมื้อนี้คึกคืนบักอย่างคักค่ะ เดี๋ยวหาบ่อนจอดรถกันนะคะพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะพี่น้องคุณนะคน หลายคัก หลายเติบ คุณนะ รอคอยนำกันพี่น้องค่ะ อยู่ทางพุ่นก็หลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศคนหลาย นี่เดี๋ยวก่อนเนาะคนค่อยเห็นหลายพี่น้อง คุณนะพี่น้อง คนเด้อนี่เด้อบ่แม่นมดพี่น้องค่ะหลายค่ะ บรรยากาศสดๆมื้อนี้ค่ะ
ในศรัทธาบารมีปู่เนาะ ครับมาร่วมงานในมื้อนี้นะครับเพิ่นก็ โทรศัพท์เพิ่นเฮียนะครับโทรศัพท์เฮียถุงนะครับตอนที่เพิ่นไหว้ปู่อยู่นะครับพี่น้องท่านใดนะครับที่ เก็บไว้เก็บได้นะครับเนาะสามารถนะครับแจ้งนะครับแจ้งทาง เพื่อเป็นบุญบารมีร่วมกันนะครับเพราะว่ามื้อนี้เขามีจิตใจที่ใสสะอาดนะครับก็เข้าเก็บของใดก็นำส่งขึ้นเพิ่นนะครับปฏิกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับครับ
งวดก่อนคนบ่หลายปานนี้เด้ งวดนี้คนหลายค่ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ โพดโพดน้ำขาของ
ก็ได้มาเมื่อนี้เนาะ จังใดก็ดีอีกจัก15 นาทีแหละค่ะ เขาก็จะได้เริ่มเคลียร์พื้นที่แล้วค่ะผู้ใดบ่ไหวก็ยังบ่ไหวก็อยากไหวก็เฝ้าไหวก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้ปิด เวลาประมาณ 14.40 น.เขาสิเริ่มปิดแล้วค่ะบ่ให้ไหวเขาจะเคลียร์พื้นที่แล้วค่ะ จังใดก็ทำความเข้าใจร่วมกันเนาะค่ะเนาะ ขอความร่วมมือเนาะค่ะ อันไหนมันก็ราบรื่นไปหมด
จอมปลวกนะครับ จอมปลวก เสครับ
ว่าเฮ็ดจังได๋ล่ะ
ปลาทั้งนั้นเองแบบเดียวกัน เอาเบี้ยก็ปล่อยข้าเรา ไม่ยังพี่ละ แม่งควายตกเป็นเล่นเจ้ายังสูง
โชคมัน
เขายังซื้อเว้ย
เฮ็ดจังได๋สิเมียได้
ผู้คนจุดถูกแม่น มาแล้วมัน จุดมาตลอด 4 งวด
ช่วงนี้ครับช่วงนี้รถ เดินทางเดินในเรื่องเดียวครับที่เดินไม่ได้อย่างเดียวออกทางเดียวอย่างเดียวออกทางด้านอย่างเดียวครับโตขึ้นไม่ได้นะครับ ครับโตขึ้นได้เพราะว่ารถติดจากนี้ไปฮอดครับ ปลาโค้งปลากล้วยนะครับโค้งปลากล้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องกันเห็นนะครับหลังบัสตำรวจที่ข้าม คลองมาแต่จะมาถึงสะพานเลยนะครับรถติดไปฮอดขึ้นนะครับตาผ่านก็อาจจะฮอดได้ผ่านแล้วก็มาจักนะครับ ตอนผมมานี่ก็เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
เห็นบ่ได้ค่ะคนจุดเพิ่นบ่ให้เห็นจ้า
นะครับรถมาครับรถมาครับรถมานะครับ แต่ความร่วมมือพี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ถนนนะครับระวังนะครับระวัง ระวังตัวตีนเจ้าของนั่นแหละครับอย่ารถเหยียบตัวตีน
ไอ้ว่าเป็น
ว่าผมว่าเครื่องตัดหญ้ามันแม่แก้วอีกเชียวของเรา
ไอ้พระโรด สู้เหมามาใกล้ๆกำลังจุดอยู่น่ะกำลัง
ไก่ไม่เห็นหรอก จุดต่ำๆ
กำลัง
บ่ อันนี้ก็จุดใช่เพิ่นรถ
ใช่ไปรถ
เพิ่นจะใช่
เด้อผู้ใหญ่บ้านเลยเฮงๆปังๆอีกเด้องวดนี้เด้อผู้ใหญ่บ้าน แม่น
เอาไปพี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ใน ครับขอให้อยู่ในความสงบแต่การนั่งลงครับนั่งลงนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานนะครับ
เพื่อแสดงความเคารพต่อตัวห้องนะครับ
นั่งบ่ได้มันนั่งได้มันนั่งยังไม่ดังไม่ได้จ้าคนเป็นล้าน คนหลายจ้าเสียงเงียบบ่ได้ค่ะ
นั่งอยู่ครับใจเย็นครับพี่น้อง
แม่นจ้าแม่นจ้าบ่เห็น นั่งเลยค่ะอยู่คนว่า เออนั่งตักกันแล้ว อุ้ย
เนี่ย อย่าไปอีกนะแม่
เออ ถึงสอง
เอาลูกดอกคันลูกก็ได้
บาทนี่
เอารถไฟสไลด์เจ้าไทยออกมาให้เขาเบิ่งน้ำ
เอานั่ง ยกมือกับน้ำเพิ่นเนี่ยครับ
กล่องเดียวไม่เห็น จะเป็นจังได้
โอ้ยมีแค่นี้นั่งอยู่ งวดนี้ให้ลูกจับถึงแล้ววันที่1เด้อปู่เด้อ
ฟังเอาเนาะครับเนาะ FC ครับผมฟังเพิ่น มันบ่ฮือฮาคือนี่เนาะ คนก็บ่ค่อยเบิ่ง งวดนี้เป็นงวดที่ 7 ใจเย็นๆครับใจเย็นๆจะรอประกาศดีนะครับเนาะ FC ครับผม เอานั่งลงก่อนครับนั่งลงก่อน โอ้พ่อโลกขึ้นมาห้อนลูกคนนึงครับ นั่งบ่ได้แล้ว ยังบ่ทันเห็นจักตัว บ่ทันได้ใหม่หมด
สาธุสาธุ
478เนาะพ่อเนาะฟังเด้อกันหมดแล้วเนาะ478นะครับเด้อ FC ครับผม โอ้ยเพิ่นแหย่ออกบัดนี้ เพิ่นบ่แหย่เขาเด้เพิ่นแหย่ออก
พ่อหยุดให้แน่หน่อย หยุดให้แน่ หยุดหยุดหยุด
478ครับ FC ครับผม